ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเขตนะครับผม อยู่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมนะเขตครับ อยู่กับคนข้างๆผมนะครับ นะครับผม เขาคือใครอ่ะเป็นเรื่องโอ้ยแรกเขาคือดัสเจแปลนมั้ง เปิดคลิปยัง อ๋อ เปิดแล้วครับ เปิด ให้เวลนี่แบบ <laughs> เขาเล่นนะผม ผมชอบตรงนี้แหละ เย้ อ่า โยนอะไรมาให้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เริ่มแรกคุณมี โอ พี เปล่า ผมอยู่นะ อ่า อยู่กับเขาเนี่ยครับผม ใครอะ จำชื่อไม่ได้ วันนี้มีคนเล่นแมปไปมาสักหกคนนะผม อ่า ไป ไปกัน อืม ไป เคล็ด ผมชื่อเขตครับ ไม่ใช่เคล็ด อืม เรียกเหรอ ใครเรียกก็เรียกไป เคล็ดมานะครับ ไปลงแมปแป๊บ อ๋อ ใครแมปหรือเคล็ด อันคิดเลยมันอันเรียกใคร อืม รู้สึกเขาจะเข้ากล้องกันจังนะ คนเนี้ย คนนี้อยากเข้าทาง คนเนี้ยเขาเขาดังอยู่แล้วไม่ต้องห่วง คนติดตามเยอะกว่าผมด้วยซ้ำไป แต่ตามผมทำไมคำถามแรก <laughs> ก็ตามผมแล้วผมชอบนี่แหละ ชอบ ถ้าใครสงสัยว่าอันเนี้ยใครทำ อายเองไม่ต้องห่วง ผมทำนี่แหละ วันนี้เราก็จะมาโปรโมทแบบให้คุณเกมซอมบี้เหมือนเดิม ตอนแรกผมคิดว่าหัวเนี่ยจะทำเป็นห้องคนจนเล่นๆนะ มันทำอะไร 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 อืม เออดีเนาะ มันทำให้ ผมก็ชอบดีแต่มีคนช่วย ผมชอบ ปรับแสงให้แบตหมดเร็วดีไหมเนี่ย โอ้โห ห้องประชาการ เอาบอเลนเจอร์ เอ้ย ไม่ใช่ละ เจอ อืม ปรับไฟสะดวง ขอไฟสะดวงที่มันสาแสง ให้สดใสทำให้เธอได้มองเห็นฉันสักครั้ง ได้หรือเปล่า ขอเสพความสุขชั่วคราวทำให้คนโดดเดี่ยวได้เหงา ทำให้รักเล็กก็พอ ไม่ขอให้เราได้มีเราก็รู้ ยังติดใจคนละโลกอยู่ดี เนี่ย ปากเหวว แล้วนี่ครับทุกคนก็ฝากติดตามช่องคนนี้ด้วยเนี่ย ชื่อครับ เนี่ยหัวมีครับ ติดตามได้เลย ให้ครบ ให้เขาครบร้อย subscribe เร็วๆ นะครับ มันก็ถึงล้านไปเลย นี่ผมก็จะโปรโมทเรื่อยๆนะวันนี้ เมื่อวานมีคนมีพวกเราเจอไอ้นี่เรียบร้อยแล้ว คนร้ายที่ทำร้ายเจิบ แต่มันไม่ยอมเข้ามาเลยช่วงนี้ เราเจอกันแล้วนะครับผม คนร้ายที่ทำร้ายเชิฟ ทุกคนก็รู้กันหมดแล้วแม้แต่คุณ ซอมบี้เขารู้ยังก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ผมจะเอาซะหลายๆนาทีเลย เจ็ดนาทีพอ เนอะโอ้โห มันดูมันตกแต่งให้ โอ้โห เอวิล Welcome to Thailand เย่ ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ทำอะไรดีครับ อืม นะครับ ทุกคนเห็นว่ายศของผมใน YouTube มันต้องสนใจ มัมทำสลัมพอมพอมมัมเขียน เขียนเป็นมัมได้ไงทำ แล้วผมก็นี่ดูหน้านี่ไว้ครับ คนนี้ครับผม นาย นายอะไร อะไร จะบอกไว้ก่อนผมชื่อเขต อะไร อืม แล้วกันเหรอครับ อืม ต้องการอะไร อืม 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 มี โอ พี ปะ หาย ครับ หายครับ อืม หายครับ โอเคนะครับ โอ พี ผมมีผมก็คง ที พี มั่วซั่วไปเรียบร้อยแหละเหมือนกัน โอเค ก็มันก็ต้องอยู่แล้ว เออ แอดมินครับผม แอดมิน มี โอ พี เปล่า ครับ มี โอ พี เปล่า โอ พี ป่ะครับ มี โอ พี เปล่า แอดมิน มี โอ พี เปล่า หาคนนี้แหละ แอดมิน ยังไม่ตอบด้วย ถ้าอยู่นี่แปลว่าตอบ ถ้าเขาจะสมมติไม่ตอบที่ซ้ำ โอ้โห แอดมิน ที่สุด หัวงั้นมากับหัวคนที่ถามดีมาก แต่ผมก็ชอบอยู่แหละ อ้าว สวัสดีครับคุณ คุณ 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 ตำ ตำรวจ สุดเฟี้ยว โจรสุด โจรสุดหลอกคนเนี้ยเกือบโดนแบนมารอบนึงแล้ว <laughs> โดนใครแบนก็ไม่รู้ โดนแบนไงผมก็ต้อง ให้เขาเข้ามาแบบง่ายๆไม่ต้องมีอะไรมาก ผมต้องให้เขาเข้ามาครับผม ผม แล้วผมว่าผม ตอนนั้น ช่างเถอะ ผมจะมาทำอะไรเล่นๆกันเราต้องวางของเงือบ ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิค การเกรียนแบบชั้นๆแบบการวางสมบัติอะ หลายคนสังเกตนะเนี่ยถ้าจะมีกล่องใต้นี้ผมไปเจอฮังเกอร์เกมบางอันไง เนี่ยเขาจะวางกล่องไว้ใต้แล้วหาอะไรทับไว้จากนั้นปุ๊บพอเราต้องหาอะไรเคียวเคียวแล้วก็จึ๊บ แล้วก็จะ นี่มันเคียวหรือว่าอะไร จึบ ตามนี้ก็ได้จึบ มันพลั่วนะไม่ใช่เคียว นี่มันเคียวนะเฟ้ย ในวันนี้ผมก็จะจับ วันนี้ผมก็จะมาสร้างเล่นดีกว่าเนาะยังสร้างไม่เสร็จเลยบ้านเรา ไหนวะที่เราสร้างเมื่อกี้เนี่ยอยู่ไหนยังสร้างไม่เสร็จเลยยังทำติดโอ้ยไอเวน ก็อย่าลืมเข้าเซิร์ฟมาเล่นกันให้ครบสามสิบคนเร็วๆนะครับถ้าใครเจอผมสามารถ ทักทายได้ตลอดแต่ผมคงไม่ตอบบางครั้งถ้าผมปวดหัวนะ แล้วมันก็โอ้โหแหลกชิดๆเลย หยุด หยุดค่อยๆบินไปอย่างที่เป็น ฉันรู้ฉันทำผมผมคิดว่าผมจะทำไอ้นี่ จุดจุดจุดรับซื้อไม่ใช่หรอก แล้วผมผมผมวางเอาไว้หน่อยผมจำได้ว่าสร้างแถวแถวห้องกลง ไม่ใช่คุกนะ นี่ไงเจอแล้วตรงนี้แหละ แหมมีไต ทำไม เฮ้ยอะไรวะใครเรียกตัวหรือว่าอะไรก็น่าเบื่อ แปดนาทีแล้วช่างช่างช่าง ผมตัดตอนที่ผม สร้างโครงฐานและสีบอยแล้วกัน เออทุกคนครับวันนี้ตอนนี้ซิกซันเข้ามาในเซิร์ฟครับผมก็จะทักทายเขาดีเปล่า นะ เขาคือเพื่อนผมเขาจัดโรงเรียนผมแล้วตอนนี้ แล้วซันจะเข้าโรงเรียนอะไรอ่ะเรียนไปช่าง เดี๋ยวผมจะให้บังเนี่ยกับซิกซันดีกว่า ซิกซันชาแนล ซัน เขา ให้ บ้าน หลังนี้ ให้เอง นะ เจ็บ เขาว่านั่งไม่ต้องสนหรอก เขาจะมรณภาพตอนนี้นี่แหละ I may like a you let me like a you ทำไงถึงจะได้ยศ YouTube ก็เอาไอ้ซันออกไอ้เวน อุตส่าห์ให้ โอ้โห ใจดีน้ำใจมากออก เอาง่ายนะทุกคน ถ้าใครรู้ธาตุแท้ของคุณทิกซันอะ มีแค่ผล มีแค่ผมคนเดียว กับเพื่อนมีมีเพื่อนอีกคนหนึ่งอะกรกิตพล ซันเขาให้บ้านหลังนี้ ธาตุแท้เขาคงไม่มีอะไรมากนอกจากเล่นเกม โอเค นั่นคือค่าธาตุแท้จบนะครับ หนึ่งร้อยซับดีดีดีแคทแคทแคท แคทแคทใครแคทเองรู้ชื่อข้าอย่ามา ส่วนใหญ่ซันเขาจะเรียกผมว่าหอย โคตรทำร้ายจิตใจมากเลย หอย มันชอบเรียกผมว่าหอยอะ ผมไม่ค่อยชอบเลย ครับผม ครับครับครับ เขาให้ หลัง หลัง อืม เพื่อนผม โอ้พี่หาย หายกันทุกคนแหละพี่สันเอ้ย แม้แต่ของผมก็หาย นี่คือความผิดพลาดทางเทคนิคครับคุณซัน เดี๋ยวซุซันเขาผมว่าเขาคงเติมแต่งอะไรมากที่ผมให้เขาแน่ โอ้ขอโอ้พี่หน่อย อาซัน อาซัน โอ้โห ฮ่าฮ่า ฮ่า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 หาอะไร โอพีค่า ก็ หาย โอ้พีข้างก็หายไม่ต้องถามหรอกพี่ซันเอ้ย ผมก็หายก่อนคุณอีก รู้สึกที่ซันนานๆจะได้มาเล่นทีนะเซิร์ฟเนี้ย ทำธุระส่วนตัวยาวนาน เคส เดี๋ยวรอเคน เคลนคงได้คนละคนละผม ข้างมี โอ พี ถ้าใครมีผมก็ขอ โอ พี ด้วยแล้วกันเนาะ ผมไม่มีหรอก โอ พี หายส่วนใหญ่ แต่ขอให้ไปเกมหมดก่อนแล้วค่อยออกถือว่าจะดีกว่า ถ้าใครอยากรู้ว่า โอ พี หายหรือไม่หาย ลองพิมพ์ ที พี หาเพื่อนก่อน ถ้าตัวหนังสือสีแดงนั่นแหละแปลว่าหายเลย อืม I will like you, let me I you just I really need for ไอเดียไม่มีแล้วก็ทำไปเถอะ ไม่มีอะไรทำ ก็อย่าลืมติดตามช่องคิดซันชาแนลกันด้วยนะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบหรือยังไงคอมเมนต์ได้ตลอด ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว แล้วคุณบอกจะพูดทำไม ก็ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ เอ้ย เออ สร้างบ้านต่อไป เดี๋ยวนะผมแจก ผมแจก ไอ ดี ไลน์ทุกคนเลยนะผม ถ้า ถ้าใครอยากช่วยสร้างโลกกับผมอีกแบบหนึ่งก็สามารถ คอมเมนต์ได้ทาง ไลน์ผมให้แล้วนะ คลิปไอ้นี่ เอาชีวิตรอดอ่ะ ก็สวยดีนะบ้าน อืมให้ชิฟันไป รูปตัว X แบบที่มาจากคำว่า ซิก ของซันที่มีตัว X ติดป้ายที่ซันแป๊บ อืม มันก็สร้างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวป้ายก่อนพูดใส่ว่าบ้านของข้า โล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 หาอะไร ให้สักดีไหม เดี๋ยวเขียนว่าฝากติดตามดีกว่า อืมอืมคนสร้าง บาหน้าคุงเออ ถ้าใครอยากได้แมปนี้ก็สามารถเจอ ดูตามนี้เลยด้านบนเนี่ยด้านบนเนี่ยนี่ตืดๆเนี่ย ไอ พี เนี่ยอะไรเรียบร้อยนะผม แล้วใครจะได้ไหมครับ ศูนย์จุดสิบห้า ก็สามารถคอมเมนต์ได้ โอ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแรง